สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะอ่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะอ่างวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาสรุปผลของวันที่สามกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่สามเนาะนอยเฉพาะกิจออกหกห้าหนึ่งนะคะ อ่าเด่นห้ามานะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงให้เด่นไปที่สามกับห้าเนาะวิ่งรูดที่สามนะคะอ่าถ้าใครนำห้าไปวิ่งไปรูดก็จะได้ห้าหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าอ่าแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดไปเนาะล่างสองแปด อ่าพิเศษบนออกสองศูนย์สี่หลุดนะคะ เพราะว่าน้องหวึงให้รูดที่สามเนาะ อ่า มานอยสุดท้ายพี่น้องจ๋าลุ้นเทพใจขาดนะคะ มานอย วี ไอ พี บนนะคะ อ่าเด่นสามมานะคะ วิ่งรูดสามมานะคะ พี่น้องจ๋าเข้าสามเก้าตรงๆนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสุดหนึ่งเม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่างหลุดไปเนาะวันนี้ก็เข้าแค่คู่เดียวนะคะ พี่น้องจ๋าก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ นึกว่าจะจะมาสักสองคู่เหมือนเมื่อวานเนาะพี่น้องจ๋าแต่ก็ยังดีนะคะ มา มานอยสุดท้ายพอดีเลยพี่น้องจ๋า นึกว่าจะหลุดแล้ววันนี้ โอเคยังไงก็มาตามต่อกันของวันที่สี่นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องบึงด้วยนะคะ อ่าเข้าสามเก้าตรงๆเนาะแต่ไม่ใช่ตัวที่น้องบึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ก็ยังโอเคนะคะอ่ามาตามต่อกันของวันที่สี่นะคะ วันที่สี่สำหรับแนวทางอ่าฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะ ตัวเด่นของวันนี้ก็จะมีหกนะคะ พี่น้องจ๋ามีหก หกกับห้านะคะ มีหกกับห้าวิ่งรูดที่หกนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าถ้าใครชอบห้าก็นำห้าไปวิ่งรูดได้นะคะ อ่าสำหรับหกเนาะก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะคะ อ่า แล้วก็หกหก หกเจ็ด นะคะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า หกเจ็ด แล้วก็หกแปด นะคะ หกเก้า อ่า ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่า มาดูกันนะคะ สำหรับหกที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า นี้ชอบมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า หกหก แล้วก็หกเก้านะคะ อ่า ถ้าพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถดูได้นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า ชื่นชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋า อ่า ใครจะนำตัวเจาะหรือว่าจะวิ่งจะรูดก็ได้นะคะ อ่า ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อ อ่า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า คลิปนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ